เปิดอินสตาแกรมโตโน่และณิชาล่าสุดยังติดตามกันอยู่หรือไม่หลังกระแสข่าวร้อนแรงกรณีผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินออกมาตอบปมโดนโยงว่าเป็นพระเอกนอกใจแฟนฝ่ายหญิงมาทำงานเป็นผู้ช่วยรายวันแทนในช่วงที่ผู้จัดการต้องพักรักษาตัวหลังจากการผ่าตัดซึ่งฝ่ายหญิงยังบอกว่าไม่มีแฟนในขณะที่โตโน่ก็อยู่ในช่วงที่กำลังห่างกันกับนางเอกสาวณิชาณัฐานิชาเช่นกันโซเชียลมีเดียจับสังเกตความผิดปกติครั้งใหญ่บนอินสตาแกรมของนางเอกสาวพบว่าบรรดารูปคู่หวานชื่นกับแฟนหนุ่มโตโน่ที่เคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้หายเกลี้ยงไปจากไอจี นี่แถมเมื่อลองค้นหาชื่อไอจีของโตโน่ในช่องค้นหาของณิชาก็ไม่ปรากฏผลใดๆจนเกิดกระแสคาดเดาและข่าวลือสะพัดว่าหรือนี่จะเป็นสัญญาณ unfollow สู่การสะบั้นรัก7 ปีของทั้งคู่ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่และณิชาในตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องให้ทั้งคู่ออกมาตอบเองท่ามกลางแฟนๆที่เสียงแตกออกเป็นสองเพราะฝั่งหนึ่งก็ให้กำลังใจและเชียร์ให้ณิชาเดินหน้าต่อทันทีในขณะที่อีกฝั่งก็อยากให้ใจเย็นและได้ลองฟังเรื่องนี้จากมุมของโตโน่ก่อน